สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับ วันนี้ก็พบพ้อกับผมครับบ่าวอุบลคนไฉไล Channel ครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็เมนูครับ ครับ สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มากับเมียครับมากินกับเมียเมียอยากกินตำหอยแครงมาแหละพี่น้องเมียกินตำหอยแครงก็เลยไปตลาดพี่น้องไปซื้อหอยแครงมา2 โลครับพี่น้อง หอยแครงมา2 โลมาแกะออกแกะเปลือกออกแล้วก็ตำพี่น้องแต่ว่าเวลาตำบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ นะครับเพราะว่ามันใส่เวลาลนครับตัวนี้เพราะว่าเวลามันต้องใส่ในการแกะเปลือกนะครับ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง นะครับมาพี่น้องวันนี้เสนอตำหอยแครงครับตำใส่ปลาร้าพี่น้องปลาแดกนะครับเอื้อนปลาแดกพี่น้องนะครับผักกรอบก็มีผักกาดคอดครับพี่น้องผักกาดคอดแซ่บๆพี่น้องแล้วก็กระหล่ำ แล้วก็กระดำพี่น้องกระหล่ำปีพี่น้องกรอบๆพี่น้อง นะครับพี่น้อง ก็ บ่มีหยังบ่มีหยังพี่น้องนะครับ <laughs> บอกกับดินพันกันพี่น้องนะครับมาพี่น้อง มากินกันครับพี่น้องมาพี่น้องจัดได้ครับพี่น้อง มาลองจับบัง มากินเบิ่งแซ่บบ่
ได้ อืม
ตามเองเนี่ย
เนื้อเบิงเนื้อแดงจริงคือ
ตามเองเลย สูตรสดป่ะ
อืม
สิใส่สูตรสดคือเบาเถาวะ <laughs>
น้ำแบบ
มันนัว มันนัว นัวปลาแดกพี่น้อง
น้ำมันนะคะ
มันนัวปลาแดก
อืม แบบค่ะ
สูตรสด ฝาก กด Subscribe นะพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับกับดิ่งล่างครับพี่น้อง บ่าวอุบล คนไฉไล Channel พี่น้องฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ก็มีเสียง นอนน้ำ
พี่น้อง
สมัครหนังเนี่ย
สูตรสดพี่น้อง น้ำปลาแดก พี่น้อง จะ
สมัครจ้ะ เนี่ย เหนือมัน
สูตรสด นัวพี่น้องนัวขนาด ไม่ได้ ไอ้หมูกรอบนะ แบบง่ายเหรอ
เขาจะเอาเทกับเขา
ไม่ใช่ ก็เอามาขายตลาดนะ ซื้อหอยแครงมาเนาะเห็นหมูกรอบ แผ่นเหมือนง่ายนึง
เขาจะเป็นหยัง
ไม่หมูกรอบมันแสบตัว หมูกรอบมันทำกินก็ตำหูตำถั่วแสบตัวเห็นบอกเขากินกันไหนมา แสบนะก็เลยว่าโอ้ซื้อหอยแครงมาละ คลิปหน้าก็ว่าจะเจอหมูกรอบเนาะ สูตรสดพี่น้อง
โอ้เดือดร้อนเหีย
ใส่บ่
ครับ
ให้เรียกว่าอยากกิน ไม่ไปเถอะ
เต็มมา
ครับ สูตรสด
สมัครอ่ะ ต้องกินน้ำด้วย แซ่บค่ะ แต่สมัครน้ำ เอาไหม
อือหือ อืม
แซ่บมาก เนี่ยค่ะ
ผู้อีสานบ่ ผู้อีสานแซ่บมาก
เออแซ่บปกค่ะ
สูตรสดพี่น้อง สูตรสดหอยแครง
พอแล้ว
อ่ะพี่น้อง อิ่มเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องคลิปหน้าพี่น้อง คลิปหน้า มาพอครับบ่าวอุบลคนไฉไล Channel คือเก่าพี่น้อง คลิปหน้าพี่น้องมาส้มมาครับว่ามาเบิ่งว่าผมสิ เฮ็ดคลิปอิหยังครับกับเขาวอิหยังครับตัวเนี้ยคลิปหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งครับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ